เห็นเขารวยให้ดูตอนที่เขาหาไม่ใช่อิจฉาตอนที่เขามี เห็นเขามีตังค์ไม่ใช่คอยคิดที่จะขอยืมเขาพอเขาไม่ให้ก็บอกว่าเขาเป็นคนไม่ดีทุกคนเชื่อไหมคะว่าคนที่สร้างตัวมาด้วยตัวเองคนที่หาเงินมาด้วยตัวเองคนเหล่านี้เขาเป็นคนที่มีเป้าหมายชัดเจนเขาเป็นคนที่มุ่งมั่นเขาเป็นคนที่อดทนและเขาก็เป็นคนที่อดออมเขาเป็นคนที่เสียสละเวลาแห่งความสุขเพื่อเอาไปสร้างอนาคตเขาเสียสละเวลาที่จะอยู่กับครอบครัวแบบมีความสุขเพื่อเอามาสร้างอนาคตให้กับครอบครัวที่แข็งแรงคุณเห็นไหมคะว่าคนที่เขามีหรือคนที่เขาได้คนเหล่านั้นทำไม่หยุดไม่หยุดทำคนเหล่านั้นทำทั้งๆที่ไม่พร้อมคนเหล่านั้นทำทั้งๆที่วันนั้นยังไม่ได้อะไรเลยและคนเหล่านั้นทำทั้งๆที่โดนดูถูก เชื่อไหมคะกว่าจะมีทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้เขาเคยอยู่ในจุดที่ทำแล้วไม่ได้อะไรเลยมาก่อน แต่พอวันที่เขามีมันก็เป็นวันที่เขาคู่ควรที่จะได้รับดังนั้นถ้าเราเห็นตอนที่เขามีให้เรายินดีแล้วก็ชื่นชมกับเขาเพราะเขาเหล่านั้นคือคนที่สร้างมาด้วยตัวเองค่ะ